อ่าไม่มีใครอ่ะเดี๋ยวกลับได้แล้วนะ โอเค
ผมนายผู้ใหญ่วิราชภูยุคำเป็นนายหมู่เวรกองร้อยอาสารักษาแดนจังหวัดชุมพรหนึ่งในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับเอาท่านเลยครับนะครับเลยกราบรบกวนท่านบริษัทพาทางทางสาระมาดูนิดนึงนะครับ ครับแต่แต่ท่านทำดีอยู่แล้วเลยขออนุญาตพามาชมเลย
บูรณาการคัดกรองและคัดแยกเลยเพียงแต่ว่าปลดล็อกให้หน่อย
ครับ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  ครับ
ว่าพอมาตรงนี้นะฮะเราสามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้
ได้หมดเลย
ที่เราพร้อม
ครับ
แล้วก็
Will help translation.
My name is วิสาสุขรัตน์ชุมพรโตกันเลย
The governor of
Yes, the governor of
Chumphon. Very nice to meet you. I'm Elsa Huang with the Tibetan Office of the U S Embassy.
ครับครับ
ตรงนี้เรามีที่สำหรับ
เรียนเรียนเรียนท่านเดี๋ยวจะพาชมยี่ยี่แปด
เรามีเรามีที่สำหรับ ให้พักเนี่ยตรงนี้เป็นเรือนนอนกรณีน้องมาเป็นร้อย
The bedroom that can contain all hundred of people.
นะ
Upstairs.
The facility
ที่ท่านมา โอ้บันได เขาเดินตามสั่ง บันไดเขียวจังเลย บันไดก็แก๊กแก๊ก
เวลาจะพักก่อนให้นั่ง พักก่อนนะ
ค่อยก่อ
แล้วเราใช้ที่แปดหกคนที่แล้วเราใช้นอนด้านหลังเยอะมา
ค่ะ
When they conduct screening uh, first time, no one has been identified as victim, so no one here.
More than eighty.
เรา เอ่อ ตอนนี้เรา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 พอพอตั้งแต่เราใช้กลไก เอ็น ไอ เอ็ม นะเอ่อตามแนวทางที่รัฐบาลประกาศให้ใช้เนี่ยเอ่อตอนนี้ผู้ว่าการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับนะก็จะเป็นเจ้าภาพในการเอ่อบูรณาการทุกๆหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องหมดนะครับ ส่วนตำรวจนะก็จะดำเนินการเรื่องการบังคับใช้กฎหมายในการสืบสวนขยายผลถึงต้นตอแล้วก็ปลายทางนะครับในส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ดำเนินการเรื่องการเอ่อเข้ามาดูแลเพื่อจะให้เหยื่อมีความอุ่นใจเชื่อมั่นในการที่จะให้การนะครับ
On the N R M, the governor of the province is the main focal point, who, like incident commander, who are the one who take care of all um, the process, and the N S D H S provincial level are the one who um, overseeing on the protection of the survivors.
ก็ยังมีที่ด้านหลังที่คราวที่แล้วเราใช้ดูนะ
Uh, we also uh, would like to present you um, another place in the back,
Another building,
another building that can contain of the uh,
another building backside. Victim
survivors.
can be yeah.
ครับ
First time this last case on the
ดีครับ
officially
Yeah, yeah.
two
And the first
months ago.
Okay.
And the first first case.
And they live here.
Oh.
And the first case. Only one case.
That another another uh, building
Yes.
for six or eight people.
And but if more than more than eight, go to upstairs.
Another building.
Yes. And sometimes if uh, the women
แล้วเราก็มีห้องคล้ายๆอย่างนี้ห้องถ้าเป็นกรณีแยกเพศ
children
ก็มี
Yeah, so they would keep children and
ถ้าไม่เยอะ มีห้องด้านหลัง
Yes.
แต่เราเตรียมตรงนี้ไว้
They also have the same similar room for um, different genders.
Okay.
So that um, it depends on like gender segregations.
ฝั่ง มีมีด้านหนึ่งแต่ไม่ได้เตรียมเตรียมเพราะว่ามีไฟแต่ถ้ากรณีมี
Depend on the
วันนี้
ก็จะทำห้อง
เอ่อในส่วนประเทศไทยเนี่ย
ห้องมีอยู่แล้วแค่เอาเตียงใส่
เอ่อผู้ว่าการผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะเราเอ่อเป็นเจ้าภาพเรื่องกลไก เอ็ม อาร์ เอ็ม เอ็น ไอ ทั้งหมดทั่วทั่วทั้งประเทศนะครับวันนี้เราเรามีการเอ่อเรามีการซักซ้อมทั้งทั้งเจ็ดจังหวัดทั่วทั้งประเทศนะครับวันนี้ทุกหน่วยก็เข้าใจทั้งหมดแล้วก็บูรณาการทั้งหมด
Nowadays we are preparing for
เหนื่อยไหมครับ
ของเยอะถ่ายให้ก่อน
ก็เรียนก็รอ
ถ่ายให้ก่อนได้ Very active. Um, the, the general said the governor is very active.
ทีมงาน
They work closely with our
ทีมงานที่ทีมที่ทีมสหวิชาชีพมาหมดที่
Interdisciplinary
พัฒนาสังคมที่
Social
ต่อต้านมนุษย์แล้วก็แรงงานสวัสดิการปลัดจังหวัดเอ่อท่านผู้การทีมงานเมื่อคืนก็คุยกัน เรื่องประเด็นต่างๆคุยกันหลายชั่วโมงเมื่อคืนนะ
They also have the meetings and they talk about preparing to welcome you here today.
Oh,
วันนี้ก็วันนี้เรียนให้ว่าทุกส่วนมีความเข้มแข็งนะครับนะเดิมเนี่ยจากในอดีตเราเป็นไซโลนะครับต่างคนต่างอยู่ แต่ว่าวันนี้ทุกส่วนเนี่ยเเราเดินด้วยกลไก เอ็น อาร์ เอ็ม กลไกเดียวทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ทำให้การการสืบสวนขยายผลของตำรวจก็ตามการซักปากคำก็ตามนะครับแล้วรวมถึงการ
Achievement that they have made
Interagency.
Exactly, interagency um, coordinations, and also um, they also work on the referral and uh, reporting referral and the victim protection, so that everything is integrated together.
All agency we work together. When we have a case, yes, coming and uh, screening,
Interagency.
screening identification victim. We are on the process now.
So when a, a victim is being screened and they have not haven't yet been identified as a victim, could they stay here?
If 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 like uh,
แยก
the more
เขาก็อยาก
more victim,
Right, so yeah, the bigger,
There's no place for for contain the the victim.
Yes.
We can tell the governor
That you
tell the governor to open the open
Okay.
the center, and then
เราก็อยู่ที่กับทุกวัน
we invite all agency.
ถ้าเรามีมีเคสนะฮะผมจะจะเชิญมาดูตั้งแต่วันนะเพื่อเพื่อจะให้เห็นวิธีการคัดแยกของของประเทศไทยนะครับ
In the future, if they have the case um, on the screening and victim identification process, uh, we would like to welcome you and invite you to come and observe and give the comments.
Yes, I Thank you. Yes, I would.
คือคืออย่างน้อยท่าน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 มารับหน้าที่แล้วเนี่ย
So that um, you will see our commitment and also the transparency on the victim
Yes, thank you.
identification process.
Appreciate that.
ค่ะขอชื่นชมมากค่ะ
ถ้าคุณเข้าใจเข้าใจก็เอา
คิดว่าเข้าใจอะค่ะคิดว่าเข้าใจ
แต่เข้าใจก็